เวลาสุกครับเท่ากับเอาฝานี่ออกก่อนครับนี่แกะสินะครับผมนี่เอาไม้จิ้มเลยครับ จิ้มปุ๊บหมุนครับ หมุนเป็นวงกลมอย่างงัดตรงนะครับหมุนหมุนเข้ามาหาโตเฮาไปครับหมุนเข้ามาหาโตโตโตของตัวเองครับ หมุนอย่างนี้ครับนะครับ หมุนอย่างนี้นะครับหมุนเป็นวงกลมเลยครับหมุนเป็นเกลียวนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสู่คูสู่คนนะครับผมมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องกับเมนูแซ่บๆคือเก่ามาพี่น้องมาวันนี้ได้ต้มหอยหอมนะครับพี่น้องหอยหอมนะครับผมเป็นหอยที่อยู่ตามป่าภูเขานะครับครับพี่น้องโมเมนหอยน้ำนะครับพี่น้องหอยหอมเป็นหอยบกนะครับผมออกปีละครั้งนะครับผมหอยหอมในส่วนมากจะออกอ่าหลังจากที่ฝนตกที่เราได้กินอึ่งกันนั่นแหละครับพี่น้องพอฝนตกเสร็จปุ๊บประมาณอ่ามือสองมือถ้ามีแดดแดดจะจัดนะครับผมแดดแก่ๆนะครับผมอ่าหอยก็จะเริ่มออกมาต่อไอออกมาไต่นะครับพี่น้องนี่คืออ่าหอยหอมนะครับพี่น้องส่วนมากเพื่อนจะแกงใส่หน่อไม้หรือว่าตำกินกับเจียวกะปินะครับพี่น้องแซ่บๆข้างหลังมีส้มผักพร้อมนะครับพี่น้องมาแซ่บๆนั่นกันครับบ่าวแดงครับมื้อนี้โอ้โหหอยหอมแรกของปีนะนี่ครับหากได้กินนี่นะพี่น้องหอยหอมนี่กินได้เบิดนะครับผมทั้งโตนะครับพี่น้องจะบ่มีความขมนะครับผมจะบ่มีความขมสิมีความหอมในโตหอยธรรมชาติของหอยหอมเลยครับจะมีความหอมจะบ่มีความคาวหรือว่าความเหม็นหรือว่าความขมนะครับพี่น้องมาแซ่บๆมันกับบ่าวแดงเนาะครับผมอื้อหืออื้อหืออื้อหือหน่วยง่ายๆครับอื้อหือสุดยอดครับอืมขนาดมืดก็ยังมีแมงวันอื้อหือส้มผักเสียนครับซื้อมาจากรถพุ่มพวงพี่น้อง <laughs> แม่มักพริกอืมอื้อหืออืมแพงครับตกหน่วยละสองบาท <laughs> อืมอืมเบิ่งง่ายๆงามๆครับอื้อหือ ต้มนะครับผมต้มใส่ใบมะขามนะครับพี่น้อง หอยมันจะออกแอบเปรี้ยวๆหน่อยจักน้อยนะครับผมอู้สุดยอด อืม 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 หอยหอมครับ แกงใส่หน่อไม้กับแซ่บสุดยอดพี่น้อง กรุบกรุบดีขึ้นอย่างเนี้ย อืม อืมแซ่บขนาด อืม อืมแจ่วแม่แซ่บครับ อืม หาก็ได้กินหอยหอม <laughs> อืม อุ้ยอ้วนครับพี่น้องไข่เหลืองๆงามๆเลยครับพี่น้องพูดนะ โอ้โหนี่นะ สุดยอดครับ ขี้เรืองามครับ อืม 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 คืออ่อนหอยมันหน่วยงามครับ อืม อืมเบิ่ง ไข่เหลืองๆขี้เหลืองๆงามเลยพี่น้อง สุดยอดครับ สุดยอดเลย อืม สุดยอด เอานะครับ สุดยอด งามครับ หอยหอมมันแซ่บนะพี่น้องลองมึงนะครับ <laughs> เป็นหอยภูเขาครับพี่น้องมันหากินยากครับ ออกปีละเทื่อครับ อืม อืม
ปีหลังแล้วออกเป็นพวกน้ำฝน
หอยชนิดนี้แพงพร้อมครับกำลังเพิ่งกำลังขายแพง อืม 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 หอยหอมนะครับ มันจะมีฝาแบบนี้ปิดไว้พี่น้อง ฝากลมๆนึงสิเวลาซุกอ่ะเท่ากับเอาฝานี่ออกก่อนครับนี่แกะสินะครับผมนี่ เอาไม้จิ้มเลยครับ จิ้มปุ๊บ หมุนครับ หมุนเป็นวงกลมอย่างงัดตรงนะครับหมุน หมุนเข้ามาหาโตเฮาไปครับหมุนเข้ามาหาโตโตโตของตัวเองนะครับ หมุนอย่างนี้ครับ นะครับ หมุนอย่างนี้นะครับหมุนเป็นวงกลมเลยครับหมุนเป็นเกลียวนะครับ เนี่ยครับสุดยอด <laughs> แห่งความแซ่บ อืม บางคน จิ้มบ่เป็น
เสียบเดี๋ยวนะ
เสียบนี่มันบ่ครับ
กินขึ้นไปเสียบเดี๋ยว
เสียบนี่ปุ๊บ มันก็จะดึงขึ้นแบบนี้นะ ขาดนะครับผม แบบนี้จะขาดนะครับผมเห็นบ่ มันจะขาดครับมันจะอยากขาดเขาต้องหมุนเป็นวงกลมนะครับผม อืม สุดยอด หมุนครับอืม ออกง่ายมันจะบ่ขาดนะครับพี่น้อง อืม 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 สุดยอด อืม แต่ว่าต้องเฮ็ดเป็นแจ่วปลาแดกนะครับพี่น้อง มันค่อยแซ่บครับ อืม ฮ้อน สุดยอดแห่งความแซ่บพี่น้องเอ้ยหอยหอม ไปกินปีละครั้งนะนี่ครับ คือกันกับอึ่งเลยครับ ได้กินปีละครั้ง <laughs> เบิดหน้าเพิ่นแล้วก็เบิดนะครับพี่น้อง ต้มเก็บบ่ได้คืออึ่งอีกครับอันนี้แห่งหากินยาก โอ้เจียวปลาแดกเข้ากันครับครับ แซ่บตรงไหนวันนี้ครับ แซ่บตรงแบบว่าหนึ่งมันหากินยากสองมันกรุบกรุบสามมันมีความหอมครับพี่น้อง อืม อืม อืมอย่าขาดครับ อืม สุดยอดครับ เบิ่ง อืม กินเบิร์ดก็เบิร์ดอยู่เนาะพี่น้องกำลังแซ่บครับ <laughs> สุดยอดเลย เอา เผื่อไอ้เว่าเผื่อคุยเนาะพี่น้องยันคลิปมันยาวโพดครับอ่ะขอบคุณขอบคุณนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นอีกอ่าเมนูหนึ่งนะครับผมที่หากินยากนะครับพี่น้องก็อ่าเป็นหอยออกตามฤดูกาลนะครับพี่น้องบ่แม่นหอยน้ำนะครับผมที่สำคัญก็คือนะครับพี่น้องอ่าเป็นหอยที่ อ่าเบิร์ดแล้วก็คือเบิร์ดนะครับผมอ่า สีต้มสีหยังไว้แช่ตู้เย็นก็ก็สิบ่คือเก่านะครับผมรสชาติก็คือต้องกินแบบว่า สดๆนะครับผมนึ่งสดๆต้มสดๆอันนี้อ่าผมใส่เป็นแบบต้มนะครับผมบ่แม่นแบบนึ่งนะครับผม ส่วนมากเพิ่นก็สิต้มหรือว่าแกงใส่หน่อไม้หน่อมันนะครับผมแซ่บหอยหอม อ่าบางคนมักเอาไปผัดหรือว่ามีเมนูหยังที่บ่าวแดงยังบ่เคยกินอ่าสำหรับเมนูหอยหอมก็คอมเมนต์บอกบ่าวแดงในเด้อครับพี่น้องว่าเฮ็ดเมนูใดแน่กินได้แน่นะครับผมมันจังสิแซ่บนะครับผมเดี๋ยวบ่าวแดงสิลองไปเฮ็ดตามเบิ่งนะครับผมถ้าพี่น้องอ่าเว้ามาเป็นตาแซ่บหรือว่าเป็นตาคือนะครับผม อ่าที่บ่าวแดงยังบ่เคยกินเมนูเกี่ยวกับหอยหอมนอกจากแกงใส่หน่อไม้ครับต้มจ้ำแจ่วนะครับผมก็สิลองไปเฮ็ดเมนูพี่น้องที่คอมเมนต์หรือว่านำเสนอลองเบิ่งนะครับผมอ่ะขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับผมอ่าสุขุสุคนนะครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแดงในเด้อพี่น้องแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงนะครับผมสุขุสุคนนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนะครับพี่น้องนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับผมแบมือก็ให้ได้แก้วมณีโชตินะครับพี่น้องโทษให้ก็จะได้มาผ่านนะครับผมลาพี่ลาน้องไปเพียงสำนี้ก่อนครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ